สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON News ประจำวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON News ได้ทาง Facebook Boonnews YouTube ข่าว BOON News ค่ะ และยังสามารถรับชมทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และติดตามได้ทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า เครื่องชำระใจให้บริสุทธิ์ บุญแปลว่าเครื่องชำระใจให้บริสุทธิ์ เมื่อใจบริสุทธิ์ ใจจะมีคุณภาพ ความใสความสว่างจะบังเกิดขึ้น นี่แหละคือตัวบุญ กระแสบุญอยู่ตรงกลางดวงบุญ บุญเกิดขึ้นเมื่อเราให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา จะทำให้จิตมีคุณภาพขึ้น มีอานุภาพส่งกระแสบุญไปทุกทิศทุกทาง สามารถดึงดูดสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกได้ บุญคือคุณเครื่องของความสุขแล้วก็ความสำเร็จนะคะ ก็หมั่นสั่งสมนะคะ ทั้งทานศีลและก็ภาวนาไปพร้อมๆกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกค่ะ จากทางเจ้าคณะใหญ่หนใต้นะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานในพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ และผ้าไตรแก่พระสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้ค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ณ วัดกระพังสุรินทร์ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆ
สี่
และพระไตร
ปรินายก ทรงโปรดมีพระบัญชาให้สมเด็จพระมหา
ในโอกาสอันสมควร วันนี้สำนักงานพระ
วชิระมังคลาจารย์
นังนันทิวัน
ที่ปรึกษากรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนใต้
โน
ปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร
วิชัยโย โห หิชยาสุชยมังคะเล
แก่พระสงฆ์ในเขตปกครอง
อปราชิต
คณะสงฆ์หนใต้จำนวน
ปาลังเก
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รูป
สี
โดยแบ่งเป็นได้พระราชทานตั้งสมณศักดิ์ใหม่จำนวน
เส คะเร
แปดสิบแปดรูป
อภิเส
และเลื่อนสมณศักดิ์จำนวน
เก ส
หกัสิบเจ็ดรูป
มพพุทธานังอา
นอกจากนี้ยังมีพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์หนัใต้
คา ป นโต
ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ
หันตังสุมังค
จำนวนสี่รูป ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอ
ลังสุปภาตังสุ
รองเจ้าคณะอำเภอ และเจ้าคณะตำบลจำนวนสิบสอง
ติตัง
รูป รวม สิบหกรูป
สุ โห
เข้ารับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชและรับพัดยศให้ตรงกับตำแหน่งในพิธีนี้ด้วย
โต จะสุจิตังพระม จาริสุป
การนี้นายอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้ข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมปฏิบัติงานพิธีและมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรในครั้งต่อไป เป็นของคณะสงฆ์หนตะวันออกภาคเก้า ภาคสิบเอ็ด และภาคสิบสอง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ณ วัดพุทธวนาราม อำเภอเมือง มหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามค่ะ
มาประกอบพิธีพระราชทาน
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ปู่ย่าที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ เมื่อวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือนสอง วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เพื่ออุทิศบุญแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ในการนี้ทางวัดพระธรรมกายได้ถ่ายทอดสดผ่านทางสัญญาณ ถ่ายทอดสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้สาธุชนทั่วโลกได้ร่วมพิธีกรรมไปพร้อมๆกันกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม และนำคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ ก่อนที่ผู้แทนคณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันอธิษฐานจิต ก่อนที่คณะเจ้าภาพและสาธุชนจะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปลื้มปิติในบุญ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งร่วมกันนั่งสมาธิ กลั่นใจผ่องใส วันนี้จึงนับว่าเป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งสำคัญสำหรับชาวพุทธ ที่จะได้มีโอกาสทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาอย่างยิ่งยวด เพราะวันพระเป็นวันแรงกระแสบุญที่เกิดขึ้นจากการทำบุญในวันพระจะทับทวีมากกว่าการทำบุญในวันธรรมดา และที่สำคัญจะสามารถแผ่อุทิศส่วนกุศลไปถึงบรรพบุรุษบุพการี หมู่ชนอันเป็นที่รักที่ละโลกไปแล้ว ด้วยอานุภาพของวันพระใหญ่ แต่หากหมู่ญาติเหล่าใดอยู่ในภพภูมิที่ทำบุญด้วยวิธีธรรมดาไปไม่ถึง เราเหล่าลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารสามารถขอบารมีของหลวงปู่ ส่งบุญกุศลไปช่วยหมู่ญาติเหล่านั้นได้ด้วยวิธีพิเศษ โดยอาศัยวิชาธรรมกาย จึงนับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐที่เราได้เกิดมาเป็นชาวพุทธ ได้พบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายค่ะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อม
เป็นโอกาสที่เราได้แสดงความกตัญญูระลึกถึงหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว เราก็จะได้มีโอกาสตักตวงบุญอันนี้ส่งไปให้ท่านกันได้อย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ ท่านก็จะได้รับบุญที่แม้ว่าท่านไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็จะได้รับจากลูกหลานเนี่ยแหละค่ะ ทุกครั้งที่ได้มาทำบุญนะคะ เราก็จะมีความปลื้มใจปลื้มปิติมากๆค่ะ เพราะว่าพลังบุญที่เราได้กระทำมาเนี่ยได้ส่งไปถึงหมู่ญาติที่เรารักด้วยค่ะ เราไม่เคยทอดทิ้งท่าน และเราก็จะนึกถึงท่านอยู่ตลอดไปค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากให้มาทำบุญกันทุกวันพระด้วยนะคะ ที่หอฉันวัดพระธรรมกายนี้ค่ะ
บุญนี้ก็มีความสำคัญนะครับ เราได้อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับของเราไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษนะครับทำให้ครอบครัวได้ระลึกถึงนะครับบุคคลอันเป็นที่รักของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของพี่น้องนักสร้างบารมีในโซนโอเชียเนียนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ระลึกถึงท่านเจ้าคุณพระสุธรรมยานวิเทศนะครับ ท่านเจ้าคุณหลวงนาสุธรรมโม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาสั่งสมบุญแล้วก็ได้อุทิศถวายแด่ท่านเจ้าคุณหลวงนาด้วยครับ ก็เป็นความปลาบปลื้มยินดีครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย พระอาจารย์ใหญ่พระมหา สุธรรมสุรัตโนท่านเป็น ประธานในการนำพี่น้องนักสร้างบารมีชาวโอเชียเนียนะครับ ได้ร่วมถวายวันนี้เป็นสลัดโลครับผม ก็กลับอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีทุกๆท่านด้วยครับปลื้มใจนะครับที่เราได้มีโอกาสเตรียมภัตตาหารมาแล้วก็ตั้งใจมาสั่งสมบุญนะครับ แล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญนะครับจำนวนมากเลยนะครับ ที่เราได้ทำบุญใหญ่ในวันนี้ครับผม แล้วก็ยังได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ผู้มีพระคุณไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย พ่อแม่ของเราหรือว่าบุคคลอันเป็นที่รักนะครับ การได้ส่งบุญกุศลนี้ให้ครับ ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นคุณธรรมในเรื่องของความกตัญญูด้วยครับ
ในทุกวันพระนะคะเราก็จะได้มาส่งบุญกุศลนะคะให้กับบุพการีผู้มีพระคุณที่ละโลกไปแล้วนะคะก็เรียนเชิญค่ะในช่วงนี้นะคะมาต่อกันที่ข่าวจากคณะผู้ปกครองและญาติมิตรนะคะที่ได้เข้าร่วมพิธีตัดปลอยผมครั้งประวัติศาสตร์ในโครงการบรรพชาสามเณรครั้งแรกของชาวพุทธมามาประเทศบังคลาเทศเพื่อบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ ณ วัดธรรมจักร อารัญกุติ เมืองรำกา คากาชารี ประเทศบังคลาเทศ ได้จัดพิธีตัดปอยผมครั้งประวัติศาสตร์ ในโครงการบรรพชาสามเณรครั้งแรกของชาวพุทธมามาประเทศบังคลาเทศ โดยมีผู้ปกครองเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยเมื่อผู้เข้าอบรมได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบรรพชาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่มาของการปฏิบัติธรรม ตามแนววิชาธรรมกาย และวิธีการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งเป็นที่สนใจของธรรมทายาทเป็นอย่างมาก ในช่วงบ่ายเป็นพิธีตัดปอยผม โดยคณะสงฆ์และผู้ปกครองได้ร่วมกันตัดปอยผมท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนรอคอยด้วยความตื่นเต้น เนื่องจากเป็นโครงการบรรพชาสามเณรหมู่ครั้งแรกของชาวพุทธมามาแห่งเทือกเขาจิตตะกอง พิธีกรรมเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และประทับใจ ซึ่งผู้ปกครองบางท่านต่างน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปิติที่ได้เห็นบุตรหลานและคนในครอบครัวได้บวชในบวรพระพุทธศาสนา สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชาวพุทธมามาในครั้งนี้เพื่อบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยจัดอบรมระหว่างวันที่ หกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงความกตัญญูบูชาที่หลวงพ่อมีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาในประเทศบังคลาเทศเป็นอย่างมากค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ได้จัดโครงการส่งเสริมศีลธรรม วัยรุ่นยุคใหม่สืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี นำโดยนางณัฐิยาทองเกิด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแก่งหางแมว ได้จัดโครงการส่งเสริมศีลธรรม วัยรุ่นยุคใหม่สืบสานวัฒนธรรมไทย ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี โดยได้รับความเมตตาจากพระหิรันทิตวัฒโนเป็นประธานสงฆ์เปิดการอบรม พร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้บรรยายธรรมะ ห้าห้องชีวิต เนรมิตนิสัย และความสำคัญของศีลห้ากับการดำเนินชีวิต จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมจุดประทีปโคมไฟ ซึ่งสร้างความสว่างไสวทั่วบริเวณการจัดงาน ส่วนในวันรุ่งขึ้นนะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เรื่อง หก สิ่งที่ทำให้ชีวิตวิบัติ จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้เมตตาทบทวนความรู้ พร้อมทั้งได้ตอบคำถาม เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ โดยทุกท่านต่างประทับใจเป็นอย่างมากที่มาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ และตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ เราไปกันที่วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรน ประเทศเยอรมนี จัดงานบุญเนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์และพิธีบูชาข้าวพระค่ะ ภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น ก่อนที่กัลยาณมิตรวิไลลักษณ์รอยเตอร์ จะได้เปิดกรวยสักการะบูชาที่แท่นสักการะรูปเหมือนมหาปูชนียาจารย์ทั้งสาม จากนั้นเป็นการสักการะด้วยพานดอกไม้ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และสวดสรรเสริญคุณยายอาจารย์ ทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมและร่วมใจกันถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่พระอาจารย์ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เทศเรื่องคุณธรรมของมหาปูชนียาจารย์ และสิ่งที่ลูกหลานจะปฏิบัติและฝึกฝนตามท่าน นอกจากนี้คณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรวัดพุชนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรน ประเทศเยอรมนี อย่างได้ร่วมใจกันจัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระที่วัด และทางระบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom โดยกัลยาณมิตรสมจิต ฟิชเชอร์ และกัลยาณมิตรวันธนาทับตรง ได้เปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะได้รับชมทบทวน งานบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา ในการนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรม เรื่องสิ่งที่จะทำให้ทานมีผลมากนั้น และทำให้เห็นผลทันตานั้น มีเทคนิคง่ายคือ มีความบริสุทธิ์ทั้งสาม อันประกอบด้วยทานวัตถุบริสุทธิ์ ไม่ไปโกงกินใครมา ได้ทรัพย์ด้วยสัมมาอาชีพ เจตนาบริสุทธิ์ ก่อนให้ก็ดีใจ ขณะให้ก็ผ่องใส หลังให้แล้วก็ปลื้มใจ และบุคคลบริสุทธิ์ ผู้ให้และผู้รับมีศีลอันดีงาม ทำได้แบบนี้ทานจึงจะมีผลมาก จากนั้นตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล และกองบุญต่างๆเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรสายบัวเอลแบริง และกัลยาณมิตรทองคูณวาเกนบักนำกล่าวคำถวาย ส่วนตัวแทนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรดวน โมครัตน์และกัลยาณมิตรขวัญอยู่บึดเกน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับพี่น้องนักสร้างบารมีที่วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรนค่ะ ช่วงนี้เราไปกันที่โซนอเมริกากันบ้างนะคะ ที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญเนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์และพิธีบูชาข้าวพระค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะบูชามหาปูชนียาจารย์ โดยคณะประธานได้อัญเชิญพานธูปเทียนแพและอัญเชิญพานพุ่มเพื่อน้อมสักการะมหาปูชนียาจารย์ จากนั้นเป็นพิธีถวายทิพยบุปผามาลา บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี กัลยาณมิตรทิติมา กัลยาณมิตรไมเคิล ทาแลสกา กัลยาณมิตรภัทรพร ยังสิริ และไอวี่ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์ กัลยาณมิตรแจ็คสเปน และครอบครัว ส่วนพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์โดนัลด์โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันสวดบทสรรเสริญและวางดอกไม้บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุไรวรรณ กัลยาณมิตรพราวเบิร์ด กัลยาณมิตรมานี และกัลยาณมิตรสกอตต์ ลอเรนเซน และในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น คณะพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกาย โดยมีคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาจำนวนกว่า สิบหก ครอบครัว ได้เป็นเจ้าภาพกองบุญบูชาข้าวพระประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับที่วัดพระธรรมกายชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญเนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์และพิธีบูชาข้าวพระค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระมหาประการชัย ปการชโย ท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจผ่องใสพร้อมทั้งได้ เกริ่นนำระลึกนึกถึงพระคุณของมหาปูชนียาจารย์ ก่อนที่คณะประธานฝ่ายฆราวาสจะได้ร่วมกันถวายพานธูปเทียนแพ พานพุ่มมงคล และพานดอกไม้ เพื่อร่วมสักการะ ณแท่นหน้ารูปมหาปูชนียาจารย์ นำโดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรแพงศรี ราธิจิต กัลยาณมิตรศรีพร กัลยาณมิตรแคทเธอรีน พรทิพย์สวัสดิ์ กัลยาณมิตรดอกเตอร์ทิโมธี เลเทอร์ และกัลยาณมิตรดอกเตอร์เพ็ญนภามานิต โชติพิสิทธิ์ จากนั้นทุกท่านร่วมกันรับชมสื่อวันมหาปูชนียาจารย์ ทั้งยังได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆเพื่องานพระพุทธศาสนา และพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรคำแพงโสภา และกัลยาณมิตรวันนีเกตแก้ว เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่พระครูภาวนานันทวิเทศ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายออเรกอน ส่วนในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ และทางด้านของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดกิจกรรม Full Moon Meditation ให้กับชาวท้องถิ่นได้มาร่วมกันนั่งสมาธิในวันพระจันทร์เต็มดวงค่ะ แผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรม Full Moon Meditation ให้กับชาวท้องถิ่น ได้ร่วมกันนั่งสมาธิในวันพระจันทร์เต็มดวง พร้อมกับศูนย์ในภาคพื้นอเมริกาและแคนาดา โดยจัดกิจกรรมทั้งออนไลน์และร่วมกิจกรรมด้วยตนเองที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย โดยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบหก ท่าน โดยได้รับความเมตตาจากพระนิโคลัสฐานิสโร เป็นประธานสงฆ์ณวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ส่วนพระอาจารย์แจ็คกี้ศรีละสังวโรได้ให้ธรรมะและนำนั่งสมาธิออนไลน์จากวัดพระธรรมกายประเทศไทย นอกจากนี้ พระนิโครธานิสโรยังได้นำแผ่เมตตาและตอบข้อซักถามธรรมะ จากนั้นชาวท้องถิ่นทุกท่านที่ร่วมกันนั่งสมาธิด้วยความสงบนิ่ง และร่วมกันวางโคมประทีปเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวกันในการขยายสันติภาพ และจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้บางท่านเล่าถึงความประทับใจในกิจกรรมนี้ว่า รู้สึกถึงพลังของการนั่งสมาธิเป็นหมู่คณะ มีประสบการณ์การนั่งสมาธิที่สงบละเอียดมากกว่านั่งสมาธิเองที่บ้านด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับผู้มีบุญในต่างประเทศที่ส่งภาพกันเข้ามาให้เราได้ปลื้มใจกันไปทั่วโลกเลยค่ะ ช่วงนี้บุญ News ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงจากทั่วประเทศมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย ที่ไหนจะติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับสอง นครหลวงห้า อันดับสาม นครหลวงสิบเจ็ด อันดับสี่ นครหลวงหก อันดับห้า นครหลวงเก้า อันดับหก นครหลวงสิบหก อันดับเจ็ด นครหลวงสิบสอง อันดับแปด นครหลวงเจ็ด อันดับเก้า นครหลวงสิบเอ็ด และอันดับสิบ นครหลวงสิบค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับหนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับสอง จังหวัดเลย อันดับสาม จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับสี่ จังหวัดสกลนคร อันดับห้า จังหวัดมหาสารคาม อันดับหก จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับเจ็ด จังหวัดสระบุรี อันดับแปด จังหวัดลำปาง อันดับเก้า จังหวัดบึงกาฬ และอันดับสิบ จังหวัดอุดรธานีค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ในช่วงนี้เรามีข่าวบุญมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ที่ยอดสวด หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จบนะคะ เนื่องในวัน มาฆบูชาซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวดแล้วส่งกันมาได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ และเรียนเชิญนะคะ เยาวชนชายอายุระหว่าง สิบถึงสิบแปด ปีค่ะ สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ซึ่งจะจัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังขอเชิญชายไทยอายุระหว่าง สิบแปด ถึง สามสิบ ปี เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาท ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด โดยภาคฤดูร้อนจะจัดอบรมระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนภาคฤดูฝนนะคะ จะอบรมระหว่างวันที่ สอง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ และขอเชิญนะคะ เยาวชนชายเข้าร่วมบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการหน่อแก้วประเรียนธรรมรุ่นที่ สิบสอง ค่ะ โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรประเรียนธรรมวัดพระธรรมกาย รับสมัครออนไลน์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกสอง ห้าเจ็ดเก้า เก้าสามสองแปด และ ศูนย์แปดสาม สองเก้าเก้า สองแปดแปดหนึ่ง ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารงานบุญที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปุญญานิกยิราถะ สุขาวหานิ ควรทำบุญอันนำมาซึ่งความสุขค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ